แล้วเดิน แล้วมาช้า ให้เห็นเลยว่าถ้าเป็นสระเอ
แขนยังตึงไว้ หัวเก็บเข้าดึงก้นขึ้นมา
ก้นขึ้น ฮู้ฮ่าฮ่าฮู้ฮ่าฮู้ฮู้ฮ่าฮ่าฮ่า ย่อมือซ้ายไปข้างหน้ามือขวาไปข้างหลัง ย่อใครทำได้แล้วทำไปนะย่อ ย่อ
ดีหายใจด้วยหายใจด้วย
ถูกใช่ ท่านี้จะถูกถ้าหนูย่อ
ดี
หนูจะทำได้ย่อ
ดี
ย่อย่อ ซ้าย1 2 3 4ย่อ5 6 7 8ขึ้น1 2 3 4 balance 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8ฮับ1 2 3 4ฮับ5 6 7 8ฮับ1 2 3 4เข้า5 6 7
สวย
เหลืออีก ให้มันรู้สึกว่ามันอยู่ตรงเนี้ยแล้วลองปล่อยมือข้างนึง
สองคน control อยู่
ก็อย่าดึงเยอะ อย่าดึงเยอะ สลับไปทางไหนก็ได้ยกขา
ต้องฆ่างูขาวก่อนเพราะว่างูเขียวจะโกรธ งูเขียวจะโกรธเพราะเป็นเพราะมึง อ่ะพอล้มใช่ไหมกูกับอิงจะวนพอวนตอนกูกับมึงจะอย่างนี้ใช่ปะพอมองหน้าวนปุ๊บปึ้งปึ้งพออยู่อย่างนี้ใช่ปะ พออยู่อย่างนี้ปุ๊บแล้วก็ ใช่มือไม้ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บพอจบแล้วมึงใช้ข้างเนี้ยจับแล้วก็เอ็น
ระวังระวังอย่าเร็วมากระวังเรื่อง balancing
จับ ข้างเดียว แล้วก็ค่อยๆ
ไปเรื่อยเลยนะงั้นอ่ะ
上这次故事的开始。